มีนายอำเภอใจดีนะครับเป็นของแกทั้งหมดเลยท่านปลัดนะอันนี้แกจะมอบให้ชาวพยอมทั้งหมดโดยให้หนุ่มเซียนหนุ่มกลุ่มเซียนหนุ่มเนี่ยเป็นคนแจก แต่วันนี้เบื้องต้นนายจะแจกกับคนที่เดือดร้อนที่มาณที่นี้ก่อนนะครับนี่นายมอบให้ครับ
อันนี้รับ
รับ
เชิญครับเชิญ
แม่ของนายนายมอบให้นายมอบให้นายมอบ
โอเค
นาย
ไหวไหมหนักนะใครช่วยรับต่อหน่อย
เดี๋ยวพวกถ่ายรูปก่อน โอเค ปล่อยตึงหาผมไม่นั่ง
ครับให้เขาเห็น
ครับมาน้องด้วย
ครับ
ไทยด้วยไทยด้วย นี่เพิ่งมาทีก่อน บ้านเดียวกัน ครับ ผมมารับมอบจากท่านเพื่อเอาไปสู่นะครับตำบลพยอมสู่ประชาชนตำบลพยอมเพื่อรับคนที่ผู้ป่วย ครับติดเชื้อโควิด -19 นะครับ นายก็ได้รับมาจาก นายอำเภอแกได้รับของมาจากมูลนิธิปอยตึ้งนะครับ แล้วเดี๋ยวครับไข่เนี่ยครับไข่และน้ำของ ไทยน้ำทิพย์ใช่ไหม ของไทยน้ำทิพย์ครับ ของเนี่ย3 คันเป็นส่วนหนึ่งที่ยังเอามาไม่หมดครับอยู่ที่บ้านนะครับบ้านนายแล้วเราขนไปหมดครับตามจำนวนเลยครับตอนนี้200 ชุดเราจะเอาไปมอบให้กับชุมชนคนพยอมหมู่ 5 ทั้งหมดเลยครับตามรายชื่อที่มีทาง ปลัดภูมินทร์ส่งให้ที่อบต.ส่งให้นะครับ ขอบคุณครับนายพูดหน่อยครับ
ครับ ขอบคุณเสี่ยหนุ่มนะครับและก็ ผู้ให้การสนับสนุนทุกท่านนะครับวันนี้มาจากหลายฝ่ายนะที่เป็นน้ำใจมาถึงชาวพี่น้องของตำบลพยอมนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยน้ำทิพย์นะครับหรือว่า มูลนิธิโปรเต็กตึงนะครับมาส่งมอบของนะครับ ให้มอบให้นายอำเภอวังน้อยนะครับ โดยการประสานงานของเสี่ยหนุ่มนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านน้ำใจตรงนี้นะครับก็จะมอบหมายให้กับ ทีมงานในพื้นที่ได้ลงกระจายให้ถึงพี่น้องที่กำลังประสบความเดือดร้อนอยู่นะก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ
แล้ว ก็
ตอนนี้อาทิตย์นี้ประมาณ2 วัน ถ้ามีเพิ่มเติมที่ไหนนายจะมอบที่อำเภอก็ได้นะครับนะเพราะว่าต้องช่วยกันหลายฝ่ายช่วยกันนะครับ
พอครั้งต่อไปเนี่ยที่หนุ่มขอนายไว้ว่าเดี๋ยวจะไปมอบที่อำเภอและให้นายกระจาย
ผมก็จะกระจายดูแลนะ ให้กับคนในพื้นที่ตำบลอื่นด้วยนะครับนะไม่ว่าจะเป็น
พอตามาเห็นน้ำ
พอตาอยากเห็นน้ำนะ เห็นน้ำ โอเคโอเค
200ครับครับ200โหลครับ ได้ ได้เห็นเดี๋ยว พี่ชายเดี๋ยวปลัดเขาบอกว่าเดี๋ยวขับไปที่อบตหน่อยนะครับ อบตวิ่งตรงไป แล้วมันมีซุ้มครับ
ไม่เชือกฟางเชือกฟาง
ผมใช่ไหมผมใช่ไหม
เชือกฟางเชือกฟาง เชือกฟาง
20นะได้เลย130
แล้ว
พี่เปียกเดี๋ยวผมไปก่อนนะ